สวัสดีกันตอนเช้าอีกครั้งอีกรอบครับผมในเช้าแล้วครับ7 โมงกว่าแล้วครับผมตื่นขึ้นมาก็ ทำความสะอาดบ้านครับวันนี้ไปเมื่อคืนไปส่งผ้ากับแม่บ้านมาอากาศเย็นๆครับผมรู้สึกจะมีน้ำมูกคัดจมูกแล้วโน่นนี่นั่นมารู้สึกจะไม่สบายตัวครับ ตื่นขึ้นมาก็ ล้างหน้าแล้วก็ออกมาดูดฝุ่นครับกวาดไม่ได้ครับวันนี้ลมมันย้อนมันหวน ก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดเอาฝุ่นเล็กๆแล้วก็ละลายตู้เย็นน้ำโน่นนี่นั่นครับผมทำไปเรื่อยครับวันนี้แม่บ้านไม่ได้เย็บผ้าก็เลยถือโอกาสว่า ทำความสะอาดบ้านกันในรอบนะจากปิดๆอยู่เลย คือฝุ่นครับฝุ่นเศษผ้าเศษละอองผ้าเล็กๆเนะ นี่ก็จะแล้วครับผมมันแพ้ฝุ่นด้วยเป็นภูมิแพ้ด้วยนิดนึงเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ ไม่รู้ว่าถ่ายคลิปเมื่อคืนไปถึงไหนแล้วยังไม่ได้ตรวจดูเลย <laughs> ก็เหมือนเดิมครับผมจะมาลากันจะไปจบคลิปกันตอนเช้าเหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวว่ากลางวันเมื่อคืนกะว่า จะไป เจดีย์หักครับผมลาดลีไปหาพี่พิลี่ขึ้นนิดหนึ่งก็ จะแว้นไปครับดูแล้วสภาพอากาศครับแต่ตัวเองเป็นอย่างนี้ด้วยจามจามมิดปิดนี่ก็คงไม่ไปประมาณจากนี้ไปประมาณสัก100นิดๆครับ100กว่ากิโล ถึงหรือเปล่าไม่รู้ ไปเพชรบุรีมัน188กิโลครับไปอะไรนะ ที่ไปทำงานนะครับผม ท่ายางป่ะ ท่ายาง188กิโลครับจากบ้านเนี่ย ไปเจดีย์หักอำเภอเมืองราชบุรีนี่ครับไม่รู้จะกี่กิโล90จากนี่ไปนครปฐมก็90น่าจะเบอร์60 50 60ก็น่าจะประมาณไม่ถึง100ครับ ว่าจะไปหาเขา ไปดู ไปเที่ยวเล่นครับผมไปหาพี่สาวด้วยพี่สาวก็อยู่เจดีย์หักครับลูกพี่ลูกพี่ลูกน้องกัน เจสุขเขา ก็ดูก่อนครับอาจจะไม่ไป เพราะสภาพอากาศแล้วดูตัวเองด้วยแล้วเคลียร์ความสะอาดที่บ้านด้วยไม่แน่อาจจะเอาจากเย็บผ้าแม่บ้านน้ำมันมันรั่วครับเราบอกให้เขาดูหน่อย ซีลมันรั่วหรือยังไงยังไม่วิ่งไปซ่อมก็วิ่งที่กำแพงแสนครับผม ก็อาจจะไม่ไปซ่อมให้มันเรียบร้อยน้ำมันมันไหลลงพื้นเขาบอกว่าเติมเยอะไม่มีขี่บอกเอาแล้วจะเติมเยอะทำไมเขาเติมไปเรื่อยๆก็ไม่รู้เขา ตอนนี้กำลังดูดฝุ่นอยู่บนบ้านเลย
เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปครับผมไม่ได้ตัดต่อด้วย เมื่อวานทำ ระเบียงหลังบ้านครับผมเครื่องไม้เครื่องมือหล่นน้ำกันกระจายก็เลยไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปถ่ายกลัวหล่นด้วย ค้อนก็หล่น ค้อนดอกสว่าน ตลับเม็ด หลอดไฟ หล่นน้ำหมดทั้งไม้ทั้งอะไรทั้งกระโปรงตะปู มันมิ่นครับมันหล่น ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับผมไม้ก็หมดแล้วล่ะไม่มีไม้ใส่แล้วทำได้แค่นั้น จะไปหาไม้มาใส่อีกเนาะ นี้บรรยากาศตอนเช้าๆกันครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆครับ อากาศเย็นนิดๆครับผมแต่ผมรู้สึกจะแพ้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ก็เลยไปใส่เสื้อกันหนาวครับก็เหมือนทุกวันนะครับ แต่วันนี้น่าจะแดดครับดูแล้ว ไม่มีเมฆมีหมอกเลย วันนี้แม่บ้านเป็นคนทำกับข้าวครับหัวของเที่ยงเตรียมอยู่โน่น ตื่นสายนิดนึงครับนอนพักผ่อน กลับมาเจอหลังบ้านครับผมเมื่อวานยังอยู่ซาเดินอยู่นี่ครับ ทำเมื่อวาน ตลับเมตรก็หล่นลงตรงนี้ ค้อนหล่นลงโน้น เมื่อเช้างมได้สายไฟขึ้นมาเอาหลอดไฟหล่นตรงนี้ แล้วก็เอาไม้ครับ เมตรจะตั้งเสาเนาะ ก็แน่นดีครับ ค้อนหล่นลงนี้เลยตรงง่ายตรง ลงไปงมนะครับมันดึงขึ้นไม่ได้ ผมเอา อะไร เอาแม่เหล็กไปดูดแม่เหล็กมันแรงไม่สูง เจออยู่ก็เกลียดลงงมครับกินข้าวโพด ทำนิดๆหน่อยไม้หมดครับ ไม้ปูพื้นหมดแล้ว มันก็เลยยังไม่ตัด ว่าจะรื้อข้างล่างมาใส่ก็โอ้เดี๋ยวไม่ได้มีที่อยู่ข้างล่างอีก จะสั่งแผ่นนั้นมามันก็หนักเกินครับผมแผ่นสมาร์ท16 มิล แผ่นละ700-800หนักเกินหนักคือน้ำหนักมันเยอะเกินครับเดี๋ยวมันรับไม่ได้ เดี๋ยวหาดูไม้ เก่าๆ อันนี้ถ้ารื้อจากข้างล่างก็รื้อได้ครับ ก็น่าจะพอดีไปถึงโน่น แต่เดี๋ยวข้างล่างไม่มีที่อยู่อีกครับเวลาร้อน มันก็แว้นไป DIY มาไปซื้อตลับเม็ดมา <laughs> เมื่อเม็ดก็ไขควง ลมเย็นสบายครับ ช่วงเช้ามานั่งตรงนี้ได้ครับไม่โดนแดดสบายเลย ช่วงบ่ายต้องไปนั่งหน้าบ้าน เราเผื่อไว้ทำไว้นั่งเล่นครับ เวลาแดดมันร้อนร้อนจริงครับหน้านั้น ตอนเช้ามานั่งเล่นตรงนี้ เดี๋ยวต้องทำกันตกครับ กันตกล้อมรอบอยู่ แต่เสาเนี่ยดูก่อนว่าจะมาปักหรือเปล่า ตอนนี้ไม่มีเสาก็โอเคครับอยู่ได้ไม่ได้รับหนักอะไรมากมาย เดี๋ยวออกมานั่งทำครัวตอนเย็น กินแล้วก็ติดฟัน น้ำก็ลดลงเยอะแล้วครับผม เป็นสะพานแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มีงานนิดนึง เจ๊ไหนมันจะโทรเราจะคุยกันมันจะจบ ว่าจะทำต่อก็ไม่ได้ทำครับ ไม่มีไม้แล้ว เอาไม้มาใส่ก็ ไม่น่าจะนี่ กินข้าวโพดนั่งเล่นๆชิวๆกันครับผม เดี๋ยวเขาว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะทำอะไรต่อวันนี้ ผมยังตกอยู่แล้วใส่หมวกกันน็อกเข้าไปข้างในเมื่อกี้ โปรยข้าวแล้วครับ มาสองตัว ร้องก๊อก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 กับตัวผู้นี่ อันนี้เมนูครับ ต้มเศษเนื้อ เนื้อบอกเนื้อเค็ม ไม่ใช่เค็ม 90 บาทได้แค่นี้ครับผม เมื่อกี้วิ่งไปซื้อถ่านมาอีก สรุปแล้วเมนูนี้เราประมาณ 130 140 บาท ใส่ไม่เยอะครับ เครื่องก็ใส่ลูกมะกรูดไปสามอัน จะลองเหมือนสูตรที่เขาทำครับ ก็ใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดแค่นั้นครับ แล้วก็เกลือชูรส ต้มไป แล้วก็น่าจะเปื่อยแบบดีๆก่อน เดี๋ยวลองชิมแบบสูตรที่เขาไอ้นี่กันครับ แต่เราไม่ได้ใส่มันเขามากมาย ถ้าเขาใส่ เขาใส่ไอ้นี่ด้วยเนาะ ตอนที่เอาน้ำซุปใหม่ ก็คือเขาใส่พวกต้มน้ำซุปกระดูกเล้งกระดูกใหม่หมดเลย เขาต้มให้เปื่อยอย่างเดียว แต่เราเอานี่เลย จะลองดูถ้ารสชาติมันโอเค ก็น่าจะจำสูตรนี้ไว้ครับ ไม่ใส่ข่าครับผม เขาบอกว่าใส่ข่าแล้วมันตัดเนื้อ มันทำให้เนื้อ รสชาติเนื้อเสียไป มันเฝื่อน มันนั่นมันนี่นะ รสชาติกลิ่น รสชาติกลิ่น เออ กลิ่น รสชาติ <laughs> รสชาติแล้วก็กลิ่นเนื้อจะแตกต่างไป เมื่อกี้ก็ทำกับข้าวอยู่ก็ตั้งโซ่รถครับผม นิ้วดำเลยทั้งสองคัน ตั้งโซ่ตัวนี้เลยหยอดสักนิดหนึ่ง พรุ่งนี้จะแว้นครับ ไปเจไนท์นิดหนึ่ง ตอนนั้นก็ตั้งให้ลูกสาวตั้งโซ่ตั้งเบรกครับ ตัวนี้ก็ตั้งโซ่อย่างเดียว เบรกก็ลองเบรกดูแล้ว เบรกล้อหลัง ลองเหยียบให้มิดดู โอเค ใช้ได้เลย ลื่นปรื๊ดครืดเลย โอเค เบิร์นได้อยู่ เบรกหน้า ABS ยังไงก็ไม่ล็อก ล็อกคาย ก็ประมาณนี้ครับผม ทำกับข้าวเย็น รถก็จอดเมื่อวานแล้วครับ จอดเอียงอย่างเฉียงอย่างนี้ก็เอียงอยู่อย่างนี้เลย ไม่ทำอะไรกับเขาเลย มีแต่เปิดรถกระจกลงแล้วก็เอากระจกขึ้น บรรยากาศอันนี้ลมนิดๆครับ ก็ร้อนอยู่ ร้อนหน่อยๆ ลมหน่อยๆ ร้อนหน่อยๆ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเจอยังไง แต่ว่าพรุ่งนี้นัดงานก็นัดสายนิดนึง นัด 9 โมง 10 โมง ไม่มีอะไรครับผม ไปไล่เช็คไฟให้ แล้วก็หนูกัด หนูหลิ่งเข้าไปในหลังเวเวมันผุครับ อยู่ข้างล่าง เข้าไปกัดสายกระทะผัดหมูหยองครับ พรุ่งนี้ไปเจ๊ไนท์ หมูหยองเจ๊ไนท์ เอาเจ๊หมูแค่ขุดหลุมผักแล้ว แปลงผักแล้ว เมื่อเช้าก็เอาแม่เหล็กเหล็กดูดกับ พี่แจ้วเข้ามาดูดค้อนครับค้อนกับตลับเมตรก็ยังอยู่ในน้ำอยู่เลยตลับเมตรคงไม่เอาแล้วล่ะคงน่าจะอันนี้แล้ว ก็เลยวิ่งไปซื้อ DIY มาเมื่อเช้าเนี่ยได้ไขควงกับตลับเมตรมา แต่ค้อนน่ะยังอยู่ครับผมค้อนตะปู นั่นที่ตะปู มันยกไม่ขึ้นครับ เหล็กแม่เหล็ก อะไรล่ะ แม่เหล็กมัน ดูดไม่แรงต้องหาตัวใหม่ตัวที่ใหญ่กว่าเดิมมา ถึงจะยกขึ้น เป็นอาบน้ำในคลอง มาตะจุนมาจากไหนงานขาวดำ โอเคครับก็เฝ้าหม้อเฝ้าอะไรไปเดี๋ยวว่าจะหยอดโซ่รถอยู่ก็หน่อยมันก็เด่นขึ้นน่าจะเอาน้ำมันจักรมาหยอด เดี๋ยวก็ดูอีกทีหนึ่งเนาะ คลิปนี้อาจจะไม่มีสาระอะไรเลยต่อจากคลิปเมื่อวานก็คลิปเมื่อเช้าที่ลงไป มันตัดต่อหลายวันครับไม่รู้มันซ้อนกันอยู่เลือกออกเลือกเข้าเลือกออกอยู่ ครับระหว่างถ้าเวลาก็ปอกคะน้าเสร็จแล้วครับผมปอกไว้พรุ่งนี้เช้าครับผมผัด ปอกทิ้งไว้อันนี้เมื่อกี้เราต้ม น้ำซุปใส่ไอ้ลูก มะกรูดด้วยเนาะมันก็เลยมีขมนิดนึงเดี๋ยวโคเขาไม่กินด้วยก็เลยเปลี่ยนน้ำครับผมลูกมะกรูดดิไปยีกับ ออกรสชาติขมๆนิดนึงกับหอมแดงแล้วก็พริกป่นแล้วก็ใส่ เครื่องปรุงนิดๆหน่อยๆครับผมเดี๋ยวมาลองดู ตอนนี้เปลี่ยนน้ำใหม่แล้วครับเปื่อยแล้วล่ะแต่คือเอาให้มันแบบเต็มที่นิดนึง ให้ไฟมันอ่อนๆนิดนึงเดี๋ยวจะย่างขนมครับในบ้านก็ทำขนมอะไรมาให้ดูย่าง ไข่อะไรไม่รู้ เป็นมัน กระทงกะทิอะไรครับ เดี๋ยวย่างครับไฟอ่อนนะเอาไว้ตรงนี้แหละ ตึงโซ่รถเสร็จ ก็หยอดน้ำมันเครื่องครับ 3.5 ดูได้หรือเปล่าน้ำมันเครื่องก็น่าจะเขอะเดี๋ยวไม่เป็นไรเรามีน้ำยาล้างออกอยู่ ตรงนี้วิ่งห่างกันนิดนึง ก็เอาซะก่อน ตึงโซ่มันไม่มีขาตั้งคำคู่ขึ้นมาเนาะ มันก็ตึงลำบากนิดนึงครับด้านหนึ่งได้ด้านหนึ่งไม่ได้ก็เอียงกระกุกกระกักอยู่ ทำไม่เสมอกันพวกนี้ลูกปืนแตกครับ แล้วขี่สะบัดแป๊บๆแป๊บๆเลยเนี่ยนี่ลองอัดดูแล้วล่ะโอเคอยู่ ยังได้อยู่ เราก็ ต้องรัดเชือก แตก คือเวลาเราต้มน้ำมันเดือดจัดปุ๊บมันฟู่ขึ้นมาแล้วก็ลงมาแล้วทีนี้ก็ยกไปยกมามันสนิมกัด ก็แตกครับ เอ้า เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนใหม่ครับผมใช้อย่างนี้ไปก่อน อะไรก็ไม่รู้ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ครับ มันต่อเผือก ข้าวโพด มีแป้ง แล้วก็มีกะทิ ย่างครับ เป็นลูกกลมจะใส่ไม้เสียบ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า มันจะกลับด้านมานิดนึง ทำแปลกๆครับ ก้อนเบ้อเร่อเบ้อร่า <laughs> จะได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย เดี๋ยวไฟอ่อนแล้วล่ะ ก็เอา ดูว่ามันจะน่ากินหรือไม่น่ากิน เพราะทุกอย่างมันสุกหมดแล้วครับ เสียงดีดี เป็นหล่ะ ขนมย่างไม่รู้อะไรครับ กินไปหมดไปหลายไม้แล้ว ไม่ไม้มันนิ่มๆ มันไม่กรอบเหมือนของเขาที่เขาย่างอะ ไม่รู้ใส่ส่วนผสมอีกหรือเปล่า แล้วเรานั่งเฝ้านี่สิ มันไม่กรอบ มันไม่ไอ้นี่เลย หวานก็ไม่หวาน <laughs> จืดๆ กับข้าวก็ต้มเสร็จแล้วครับ เนื้อ ว่าจะทำอะไรอีก น่าจะอุ่นครับ มีปลาเค็มอยู่ ตรงนี้ว่ากินกับทอดกัน ตะบี้ตะบันทอดเอาเข้ามา โอ้ย ทอดแล้วไม่กิน ผัดผัดแล้วก็ไม่กินกัน ไม่ได้ทำด้วย ทำเองก็ไม่กินเอง บรรยากาศตอนเย็นครับผม ไอ้กระสาแดง กระยางแดง กระสาแดงหรืออะไร จำชื่อไม่ได้ละ กำลังโกรกกรกเข้ารอบเดิมครับผม เข้ารอบไปจัง กลับเข้ามาไข่แล้วครับ หนีหนาวมาแล้วก็ตอนนี้กำลังจะไข่เหมือนรอบปีที่แล้วครับผม ที่มันมาอยู่ประมาณธันวาเนี่ยครับผม ก็โครกโครกโครก แต่ตัวอื่นก็จะบินวนบินว่อน แต่ไม่เยอะเหมือนช่วงที่เข้าหน้าฝนน่ะ ถ้าหน้าฝนเนี่ย โอ้โห กันตรึมเลยครับ ตอนนั้นช่วงที่ถ่ายบ่อยๆเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือมีอยู่ แต่โครครากโครครากอยู่ใกล้ๆนี่ครับผม ก็คือไม่มีใครทำอะไรมันแล้ว มันก็น่าจะเชื่องกับคนนิดนึง ก็น่าจะเข้ามาขยับเข้ามาหาคนใกล้ไปเรื่อย เพราะอยู่ข้างนอกฝั่งโน้นมันโดนล่า ฝั่งนี้ไม่มีโดน บรรยากาศตอนเย็นครับ คืนนี้น่าจะหมอกครับ ดูแล้วอากาศเริ่มจะเย็นๆนิดๆแล้ว ทำกับคงกับข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปกินครับ พักผ่อนนะพรุ่งนี้ ไปดูงานที่เจ๊ไนท์ก่อน บริษัทเจ๊ไนท์ครับผม หมูหยอง กุนเชียงหมูหยอง ตอนนี้มีน้ำพริกหมูหยอง มีนั่นมีนี่ออกมาแล้ว ไปดูสักนิดหนึ่ง ครับได้เวลาเหมือนเดิมแล้วขึ้นไปแล้วไป ไหนดีๆอ่ะ <coughs> มาใต้ท้องรถครับวันนี้ เดินดีๆเดินดีๆได้เวลาครับผมก็มาแล้วเหมือนเดิมปกติของเขา นู่นแหละลงน้ำไปเลยโครม ได้แล้ว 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 ก็อย่างที่บอกครับผมก็คือขึ้นเวลาประมาณสักตอนนี้เดี๋ยวนะดูเวลากัน 18:16 ครับ 18 หน่อยๆครับประมาณนี้ครับไม่ถึงครึ่งบางทีก็ครึ่ง แล้วแต่อากาศบรรยากาศธรรมชาติก็ กลางวันเขาจะขึ้นมานอนครับนอนบนต้นปือต้นอะไรเนี่ยกลางคืนเขาก็ลงไปหากินทางโน้นเพราะตรงนี้หากินลำบากครับมันแน่นเกิน อาศัยว่านอน คือนอนเขาจะนอนข้างบนใช่ป่ะอากาศมันเย็นเขาก็นอน อาบแดดอาบลมไปแห้งๆคือมันรกแล้วก็บังพรางตัวเขาได้ด้วยแต่ถ้าฝั่งนี้ฝั่งบ้านนี่มันจะไม่มีกอมีอะไรนอนเลยเขาต้อง ข้ามขึ้นข้ามกลับครับ ก็เป็นภาพน่ารักดีครับผมเจอกันทุกวันก็ดีครับถ้าอยู่ข้างล่างเนาะ เมื่อคืนไม่ได้ลงมาเมื่อคืน อากาศแปรเปลี่ยนหน่อยร่างกายก็ไม่ค่อยจะไหวเมื่อคืนก็เลยนอนตั้งแต่วันละ ประมาณนี้ครับกำลังย่างขนมอยู่มันไม่รู้เป็นขนมอะไรเขาทำให้โอ้ ไฟอ่อนๆครับย่างไปเรื่อย เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ขึ้นไปแล้วกินข้าวอาบน้ำนอนดีกว่า ขี้เกียจอยู่ครับยุงเยอะนอนเล่นโทรศัพท์ข้างในเต็นท์ดีกว่าในมุ้งดีกว่า มาครับมื้อเย็นวันนี้อาหารเดิมครับปลาเค็มก็เดิมผัดเนี่ยตั้งแต่เช้าอุ่นพริกกะปิ อันนี้ย่างเมื่อกี้ครับย่างขนมอันนี้ ทีเด็ดของเราก็คือต้มเนื้อแล้วก็ น้ำพริก มะกรูด พริกมะกรูดออกขมๆนิดๆครับผม ในหม้อนี้น่าจะเป็นหวาน น้ำหวานนะครับผม กินคนเดียววันนี้ไม่มีใครกินด้วย ในเวลา สวยเลยเราสวยแรกสวยแรก